แล้วกลุ่มคนตื่นธรรมจะมีพาไปอินเดียด้วยไหมครับมีเดี๋ยวมีโครงการจะไปอินเดียอยู่แต่ไปใครไปมาน,นะจ่ายเงินกันเองนะไม่มีการเปิดรับบริจาคนะอันนี้ที่เปิดรับบริจาคเพื่อถวายพระให้พระท่านไปให้พระท่านเดินทางไปอินเดียเราส่งพระท่านไปเขาโครงการเขาและเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการให้พระท่านเนี่ยไปเผยแผ่ธรรมญาตาธรรมทายาญตที่ประเทศอินเดีย70 70รูปแม่ชีสี่คนเห็นเขาว่าไม่มีแม่ชีด้วย เราก็เลยเป็นเจ้าภาพแต่เราเนี่ยเปิดรับบริจาคเข้าวัดโดยตรงเข้าบัญชีวัดโดยตรงคือวัดไผ่งามให้วัดเนี่ยเป็นคนจัดแจงจัดการโครงการนี้ทั้งหมดเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมช่วยกันใครจะร่วมบุญก็ร่วมดูลได้นะที่ ID Line นแอสไซสาธุนะ ID Line s ์แอสไซสาธุธรรมยตา ร่วมบุญกับโรงพยาบาลดีกว่าเยอะมึงก็ไปร่วมบุญกับโรงพยาบาลสิไม่ต้องมาร่วมบุญกับกูมึงอยากจะทําตรงไหนมึงก็ทําตรงน,นั้นมึงจะมาโวยวายวุ่นวายอะไรเขาจะทําธรรมายาตาเขาจะทาธรรมญยาตาเหมือนกูจะแดกกระเพราไก่มึงบอกกินราดหน้าดีกว่าก็กูเห็นกระเพราไก่ดีกว่ากูแดกกะเพราไก่มึงจะทําไมล่ะกูจะกินกระเพราไก่มึงจะมาคับให้กูกินราดหน้าได้เหรอมึงมีสิทธิ์อะไรมาบังคับกูกูอยากทําก็ทํากูไม่อยากทําก็กูไม่ทา ก็แค่นั้นเองกูบอกบุญมึงอยากทําก็ทําไม่อยากทําก็ใสหัวกระบาลออกไปก็แค่นั้นเองมึงจะมาบังคับให้คนอื่นทําตามมึงได้ยังไงกูยังไม่เคยบังคับมึงเลยกูบอกไหวก็ไหวไปสิไม่อยากไหวก็ไม่ต้องไหวก็แค่นั้นเองใครอยากทําอะไรก็ทําใครไม่อยากทําอะไรก็ไม่ต้องทํามึงจะไปวุ่นวายกับชาวบ้านเขาทำไมเขาอยากทํามึงมีสิทธิ์ไปบังคับให้เขาไม่อยากทําได้ยังไงเออมานั่งแหกปากพูดว่าโรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลดีกว่ามึงทําแต่โรงพยาบาลไม่ทําอย่างอื่น สาธารณูปโภคในประเทศไทยมันจะครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เหรอกูถามแค่เนี้ยสุขภาพกายมึงดีแต่สุขภาพจิตมึงเรวสามต่ำชา้างวดดีเวลามึงทํามึงต้องทาไม่ทบคว้นสมบูรณ์ไม่ใช่ทําอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมานั่งพูดว่าโรงพยาบาลดีกว่าทําตรงไหนดีตรงนั้นทําทางไหนที่ไหนดีทั้งนั้นถ้ามึงทําถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการตามหลักธรรมดีทั้งหมดทุกอย่างทุกประการดีหมด อาจารย์คุยเรื่องพระพรมหมโหนกระแสเมื่อวาน่อยครับไม่ได้ดูนะไม่รู้เรื่องอะไรทําบุญกับพระได้เยอะกว่าโรงพยาบาลเอาไปซื้อเครื่องมือแพทย์คนคนได้ใช้บ้างไหมรวยใช้คนรวยได้ใช้ทําได้ทั้นแหละจะทําบุญกับโรงพยาบาลจะทําบุญกับวัดวารามทําได้ทั้งหมด ไม่ผิดใครพอใจในการทําโรงพยาบาลทาโรงพยาบาลใครพอใจในการทําวัดวารามทําวัดวารามใครพอใจในการที่จะท yeah. ํากับพระภิสูุสงฆ์ทําบุญก oh ับพระภิสษุสงฆ์ใครพอใจในการทําบุญกับหมากับแมวกับคนยากไร้คนจนทําได้ทั้งหมดแต่สําหรับกูกูทําหมดทุกอย่างโรงพยาบาลกูก็ทาพระกูก็ทาวัดวาลากูก็ทคนยากไร้กูก็ทำสัตย์ัาฉากรกูทำทำมากูก็สอนกูทําหมดทุกอย่างทุกประการทําไมต้องเลือกทําอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อมึงสามารถทําได้ทุกอย่าง กูถามว่าชีวิตมึงกินกะเพราไก่อย่างเดียวเหรอก็เปล่าอ้าวมึงกินได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวมึงกินข้าวเดี๋ยวมึงกินราดหน้าเดี๋ยวมึงกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมึงกินเคเอฟซีเดี๋ยวมึงกินพิซซ่าเวลามึงกินมึงยังเลือกกินได้ตั้งอย่างหลายอย่างมากมายแต่ถ้าวเวลามึงเลือกทาบุญมึงเลือกทาแค่อย่างเดียวว่ากูไม่เข้าใจจริงหรือเปล่าเวลามึงใส่เสื้อมึงยังใส่เสื้อผ้าตั้งหลากหลายแบบหลายหลากหลายสีทําไมมึงต้องเลือกใส่เฉพาะสีนี้สีเดียวมันก็ไม่จําเป็นเราพอใจในการทําสิ่งใด เออมันจะเป็นอะไรไปล่ะใครพอใจในการทำอะไรก็ทำใครไม่พอใจในการทำไม่ต้องทำผลกระแสวันนี้พูดเรื่องงูกินหางเออพูดบ้างสักก็ดีจะได้เริกปัญญาอ่อนทันทีเปิดเผยก็มาหน่อยมันไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงูกินหางเนี่ยเพ้อเจอ้อแค่สัตว์ยรจฉานไปนั่งกาบไปนั่งไหวกับประโงกประโงกเพราะความเชื่อผิดๆเนี่ยคิดว่าสัตว์ยระฉานแดกตัวเองแต่เท่ากับศักดิ์สิทธิ์ เลิกปัญญาอ่อนเลิกเพเจร์เจอสักทีที่กูพยายามบอกให้พวกมึงว่าอย่าไปทาเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องเพ้จร์เจอรไรสาระปัญญาอ่อนแล้วมึงเลิกพูดกันสักทีว่ามันเป็นความเชื่อของเขาเขาทําแล้วเขาได้เขาขอแล้วเขาได้ได้อะไรกูเห็นยังนั่งจนอยู่เลยเอาอะไรมารวยมึงหมดหนี้หมดสิ่งก็นล้ยังไปนั่งกาบับประงกประงก,ประงกกันอะ่ะไปนั่งเชื่อกาวทองไปแปะก,กันอะ่ะมีอะไรดีขึ้นหรือยังระวงังนะงูมันงูมันจะคลายตัวมากัดหอยกัดห้ำฉกหอยฉกห้ำมึงระวังดี ดีแต่ขอแต่ไม่เคยได้หาอะไรมึงไม่คิดจะลงมือทําแล้วมึงจะได้อะไรมาได้กูขอให้งูฉกหอยฉกหำมึงก็ทิ้งเถอะไปนั่งกาบนั่งไหวกันอยู่ได้สัตว์ใจฉานเนี่ยและอ้างกันเก่งเหลือเกินนะมันเป็นความเชื่อเขามึงอย่าใช้คาว่าความเชื่อใช้คาว่าความโง่จะเหมาะกว่าอย่ามาพูดว่าความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มึงควรจะเชื่อหน่อยเชื่อในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลหน่อยไม่ใช่เชื่อเอาแบบใครพูดมากูก็เชื่อหมดปู่ย่าตายายพูดมากูก็เชื่อหมดโคดเงาสกลาดพูดมากูก็เชื่อหมดมึงจะเชื่อทุกอย่างไม่ได้โคดเงาสกสาดเขาสอนมึงมาไม่ได้หมายความว่าดีทั้งหมดโคดเงาสกสาดดีก็มีโคดเงาสกสาดไม่ดีก็มีประเพณีดีก็มีประเพณีไม่ดีก็มีมึงจะบอกทุกอย่างดีไม่ได้นะ มึงต้องพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริงว่ามันเข้ากันได้กับชีวิตมึงหรือเปล่าถ้ามันเข้าไม่ได้กับชีวิตมึง,ม,งมึงก็ไม่ควรเกี่ยวกับการเชื่อถ้าไม่เป็นเหตุเป็นผลต่อชีวิตมึงมึงก็ไม่ควรไปสนใจมึงอย่าคิดว่าทุกอย่างที่สืบทอ,อดกันมาันจะต้องถูกต้องหมดมันผิดพลาดได้แม้แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระองค์ยังสอนเลยว่าอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อโดยการฟังตาม,ตาม,ตามกันมาอย่าเชื่อแม้เป็นครูบาอาจารย์ให้เอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อน ว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าเพราะโอกาสในการจําผิดจำาภาพมันมีไม่ใช่ว่ามันไม่มีรบกวนอาจารย์ช่วยแกะพัสดุด้วยนะครับมีลังนกกับตุ๊กตาของซาริโอ มาเยี่ยมตอนท่านอาจารย์เบียรป่วยนะคะอะไรอะ่ะพัสดุของวันไหนไม่รู้อะ่ะวันนี้เหรอแม่มีพัสดุของวันนี้มาหรือยังฮะ คิดเห็นอย่างไรกับคําว่าทมามะแท้ไม่มีคํำลอบใจแต่มีความจริงซึ่งคนง้อยอมรับไม่ได้อืก็จริงอะนะทำไมทหารเรืออเมริกาชอบมาจอดเทียบท่าที่พัทยามึงก็ไปถามก็สิมาถามกูจะตอบยังไงล่ะ งูกินหางโหนกระแสวันนี้ขอความเห็นหน่อยครับกูก็นั่งไล้สดคุยอยู่กับมึงอยู่เนี่ยกูจะรู้มามเขาคุยอะไรกันเนี่ยฮะกูเห็นดามากอะจังเรื่องความเชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้อะ ว่าไม่เป็นว่าแบบกูไปด้อยค่าอะไรต่ตางๆนานาเรื่องพิธีกรรมความเชื่อเขาเนี่ยความศรัทธาเขาอะทําไมเวลานี้มึงไปนั่งด่าเรื่องงูกันละ่ะถามหน่อยกูจะบอกให้สิ่งที่มึงไหว้กับสิ่งที่เขาไหว้กันอนะไม่ต่างกันเลยนะไหว้งูกับที่มึงไหว้เทพเนี่ยไม่ต่างกันเลยเพราะขอเหมือนกันแต่มึงคิดว่าเทพเนี่ยสูงกว่าสัตว์ยิาราฉาไงมึงเลยบอกว่าไหว้เทพเนี่ยไหว้ได้แต่ไหว้งูไหว้ไม่ได้ไม่ต่างกันจ้าไหว้เทพกับไหว้งูกินหางพอกัน เพราะสุดท้ายมันหนีไม่พ้นคำว่าอ้อนวอนขอร้องรอผลดนบันดาลมันไม่เกี่ยวกับมึงจะไปไหวอะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะเชื่ออะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะขออะไรมันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่มึงทำอยู่นะมันถูกต้องหรือเปล่ามึงจะไหวอะไรไม่ผิดเลยมึงกับวัวกาบควายกับงูกาบพ่อกับแม่กับเทพเทวากับบรรพบุรุษกาบผ้าอิดพระปูนกับกาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กาบพระพุทธรูปกราบอะไรก็ตามไม่ผิดมึงสามารถกราบได้ทุกอย่าง แต่คําถามคือสิ่งที่มึงกราบแล้วมึงนึกถึงในใจอ่ะมึงกราบไปเพื่ออะไรการกราบการไหว้การบูชาไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นประโยชน์แต่ในเจตนามึงกราบไหว้เพื่ออะไรถ้ามึงกราบไหว้เพื่ออ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลอันนี้ปัญญาอ่อนเลยแต่ถ้ามึงปืกราบไหว้เพื่อลึกนึกถึงคุณงามความดีอันนี้ดีเลิศเลยแต่คําถามมึงไหว้งูกินหางมันมีคุณงามความดียังไงกับมึงตอบกูหน่อย อธิตอบตมึงไหว้เทพเทวาเทพเทวามีคุณอุปการยังไงต่อชีวิตมึงตอบอ้าแต่ถ้ามึงกราบไหว้เทพเทวาเพราะละลึกนึกถึงคุณธรรมของเทวดาหรือคุณธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดาเช่นละลึกนึกถึงการรักษาศีลห้าละลึกนึกถึงพรหมวิหารสี ้ากราบถึงเทวดาไหว้เทวดาละลึกนึกถึงคุณธรรมที่นําไปสู่การเกิดเป็นเทวดาอันนี้ดีเนี่ยกูสอนแบบนี้ตลอดแต่มึงไม่เคยมาตัดไอคิปแบบนี้ไปเลยกูสอนแบบนี้มาตลอดสองปีแต่คนเลือกจะตัดคลิปเฉพาะเวลากูดา่าแต่เวลากวอที่บายเลือกที่จะตัดทิ้งไม่เอาไปทั้งหมดเห็นไหมปัญหามันเลยเกิดการทะเลาะเบาแหวงเกิดการเบียดเบียดเบียนกัน ไม่คิดที่จะเลือกฟังคำอธิบายเลือกฟังเฉพาะคำนี่กูดา่ามันมีแต่เรื่องเพอเจอร์ปัญญาอ่อนทั้งนั้นใครรู้แล้วบอกหน่อยมีสิติครีมมีขายที่ไหนบ้างนี่เลยตอนนี้นิสิตครีมมี ไองูกินหางบวงหน้ากระบ,บาดอะไรเนี่ยมึงตัดออกจากสารระบบในชีวิตมึงไปเลยไม่ใช่คําสอนพระพุทธเจ้าไม่มีในพระไตรปิฎกไม่มีโดยหลักคําสอนไม่มีโดยอัถธาปัญชนะไม่มีโดยหลักสัจจะความจริงว่ามันจะสามารถแก้ไขชีวิตมึงให้ดีหรือแย่ลงได้ทําไม่ได้งูกินหามีอยู่ในพุทธประวัติมีหาอะไรอยู่ในพุทธประวัติ มันจะมีมันก็มีแค่งูกินหางแต่ไม่ได้สามารถช่วยโดยมันดานค้าให้ดีก้ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่มีเพอเจอคนมันจะแถอะเมืองในเมื่องูกินหางมันทําให้มึงมีประโยชน์อะทําให้มันมีประโยชน์อ่ะมึงเข้าใจปะมันได้ตังค์มันได้ไรายได้มึงก็ต้องปกป้องทุกทางปกป้องทุกอย่างพยายามขวนขวายเอาทุกอย่างพยายามหาข้ออัดข้อทำมามามา,มาลองรับให้ได้เนี่ย วันนี้หลังรายการออกกระแสพิทักษ์ทำต่างๆอนาช่วยไปพิทักษ์ด้วยนะอ้างพระใจปิดกันนะจัดการด้วยนะไม่ใช่จัดการแต่กูแต่ไม่จัดการคนที่พูดอ้างพระใจปิดกถ้าจะทําช่วยทําให้เป็นบรรฐัทเนี่ยนะเขาอ้างว่าในพระใจปีดกมีไปจัดการดูหน่อยนะว่ามีจริงหรือเปล่าดูแทนกูหน่อยกูดูไม่ไหวเพราะกูไม่คิดจะดูของใครกูคิดจะดูเชื่อตัวเองคนเดียวเพราะนั้นคนที่คิดว่าเาปกป้องศาสนาช่วยไปดูนิดหนึ่งเขาออกรายการวันนี้มีการอ้างถึงพระตรปิดกหรือเปล่ามีการอ้างถึงหลักคําสอนรนเจ้าหรือเปล่าถ้าไม่มีเดคําาสออนนช่วยยกฟ้งะ ม,มูกินหางมาก,ก็คือความเชื่อไม่ค่อยความจริงใช่มันความเชื่อทั้งนั้นแล้วก็ไปเชื่อกันอยู่ได้แล้วก็ชอบมดาด่มามาว่ามาดามาก,กันว่ามันเป็นความเชื่อเขามันเป็นความเชื่อเขา มึงจะเชื่อมึงก็เชื่อไปสิกูสอนคนที่ยังไม่เชื่อไงมันจะได้ไม่ไปเชื่อหรือกูสอนคนที่เชื่ออยู่แล้วมันจะได้มีโอกาสฉลาดขึ้นส่วนมึงอยากจะเชื่อต่อไปก็เชื่อไปเลยมึงไม่อยากจะตื่นมึงก็ไม่ต้องตื่นต่อไปหลับต่อไปหลับอยู่ในงูกินหางของมึงต่อไปกูสอนให้คนที่เชื่อผิดแล้วเขาอยากจะเดินออกจากความเห็นผิดกูสอนให้คนที่ยังไม่เดินเข้าสู่ความเห็นผิดจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปสู่ความเห็นผิด แต่ส่วนใครอยากจะมีความเห็นผิดอยู่ต่อไปเชิญมึงมีความเห็นผิดต่อไปกูไม่ได้ไปดูถูกความเชื่อมึงเลยกูแค่จะดึงคนออกจากความเชื่อผิดๆของมึงถ้าเขามีปัญญาเขารู้เองว่าอะไรควรอยู่ควรไปแค่นั้นเองให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองมึงไม่ต้องไปสารแน จุดประทัดจะได้เงินจริงเหรอมันจะได้เงินได้ยังไงมึงจุดประทัดมึงซื้อตังบ้าเสียตังซื้อไหมเสียตังซื้อแล้วมึงเอาตังมาเผาไฟมึงว่าเสียตังหรือได้ตังกูถามแกเนี้ยมึงเอาเงินไปเผาไฟแล้วหวังได้ตังเนี่ยนะมึงว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่ามึงคิดดีๆมึงจะได้ตังทำไมมึงต้องไปเสียตังถ้ามึงได้ตังมามึงต้องไม่เสียตังสิการเสียนั้นต้องเสียแล้วต้องมีเหตุปัจจัยในการได้มาแต่นี่มึงเล่นเอาตังไปเผากับประทัด ไปจุดให้ดังเสียงป่องปัางแล้วมันก็เสียเงินไปไม่รู้กี่บาทต่อกี่บาทแล้วมันก็บอกว่าจะได้ต่างมันจะได้ยังไงอ่ะเอาอะไรมาได้อ่ะมันจะได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรอ่ะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการนำมาซึ่งการได้กูเห็นมิจจะเอาเงินไปเผาไฟบัมพบุรุษจะได้ไปเกิดจะได้กินเป็ดพะโล้มับัมพบุรุษมึงไปเกิดเป็นเปรตไหมล่ะถ้าบัมพบุรุษมึงไปเกิดเป็นเปรตก็ได้กินอ่ะ เงินเขาค่ะอาจารย์เรื่องของมึงกูไม่ได้ห้ามมึงโอ้ยกูเหนื่อยใจกับคนประเภทนี้จริงๆเลยว่าเมื่อไหร่มึงจะเข้าใจวะกูไม่ได้ห้ามมึงจุดกูไปห้ามเงินมึงเหรอกูห้ามมึงในการเอาเงินไปซื้อประทะจุดเหรอกูลํำคาดีพวกปัญญาอ่อนแบบนี้จังเลยเมื่อไหร่มึงจะใส่หัวออกจากกูเป็นสักทีวะเนี่ยเลิกพูดกับกูคําว่าเงินมึงสักที กูไม่ได้ไปเอาเงินมึงหรือกูไม่ได้ไปคำบ,บังคับเงินมึงนี่ว่าห้ามซื้อห้ามใช้กูแค่สอนมึงจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึงเลิกพูดสัทีว่าเงินเขาปัญญาอ่อนกูลํำคาญจาะเลยอีกคนที่ชอบพูดว่าเงินเขาเงินเขากูรู้ว่าเงินมึงเออ แล้วแต่มึงสิมึงอยากจะใช้จ่ายมึงอยากจะเผาเงินมึงทิ้งก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ห้ามมึงนี่กูพูดเฉพาะคนที่ฟังกูใครไม่ฟังกูก็ไม่ต้องมาสารแนนี่สันดาสารแนมาอีกแล้วเริ่มสารแนเริ่มและอีตัวสารแนเริ่มมาแลวอีพวกนี้นะสารแนจริงๆอืม ทำไมในสมัยก่อนๆเช่นพวกอีบโบราณแลชวงศงจีนโบราณทำไมพู้เดเจ้าถึงไม่มาอุบัติก็เข้าอุบัติก่อนหน้านั้นแล้วอะระยะเวลาในระหว่างพู้เดเจ้าแต่และพระองค์นานไหมานานนานมากสอบตำรวจไม่ติดทำไงดีครับก็สอบใหม่สิ อาจารย์ไหวมา20ปีไม่มีอะไรเลยกลับจนกว่าเดิมปีนี้เลยไม่ไหว้ค่ะเออดีไม่ต้องไหว้ก็ได้มันแล้วแต่เราเลยเราเห็นว่าไหวแล้วไม่มีอะไรดีแล้วมึงจะไปนั่งไหวอยู่ทาไมล่ะไหวแล้วเหมือนเดิมไหวแล้วเฉยๆไหวแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมึงต้องขยับไปอย่างอื่นได้แล้วต้องเลิกไหวแล้วต้องกลับมาอยู่ความจริงได้แล้วอาจารย์มีคนพาดพิงถึงอาจารย์ด้วยในหนกระแสพาดพิงมาสิกูดาก,กลับรับให้ได้นะ จะเอากูไปนั่งพูดด้วยก็ได้นะโฟนอินเข้ามาก็ได้นะกูยินดีแต่รับคําตอบกูให้ได้นะกูบอกก่อนนะจะมาพาดพิงกูอ่ะหาเหตุผลมาดีๆนะเถียงกูให้ได้นะอย่ามาอ้างแต่ว่าความเชื่อความเชื่อนะช่วยโกนาพูดความจริงตามหลักเหตุผลให้กูฟังหน่อยคิดดีๆนะก่อนจะพูดอะไรกับกูเนี่ยหาเหตุผลมาหักล้างกูให้ได้นะคนฟังเขาฟังรู้นะว่ามันปัญญาอ่อนหรือมันเพอเจอร์หรือมันมีเหตุผล เก่งค่ะเก่งอ่ะกูเก่งสิทำไมกูจะไม่เก่งล่ะอย่างน้อยกูก็เก่งกว่ามึงแหละคนนึงตื่นหรือยังล่ะมึงอ่ะหน้ายัางเหมือนง่วงขี้เมาเมาขี้ตาตลอดเวลาล่ะไปตื่นก่อนไปกราบไหว้จานแทนได้ไหมครับไม่ต้องมากราบไหว้กูจะไปกราบไหว้ผู้ใเจ้านู่นกูก็ไม่ต้องมากราบไหว้ไปกราบไหว้ผู้ใเจ้ากูไม่เคยให้ใครมากราบไหว้กู ไปกราบไหว้พู้ดเจ้านู่นกูสอนธรรมนี้เพื่อให้มึงลึกลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ใช่มาลึกถึงกูกูสอนธรรมะนี้เพื่อให้มึงศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่ใช่มานั่งศรัทธากูกูสอนธรรมะนี้เพื่อให้มึงตื่นรู้ตื่นธรรมกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่มาตื่นรู้อยู่กับกูไม่ต้องมาไหว้กูไปไหว้พระพุทธเจ้าไม่ต้องมาบูชากูไปบูชาพระพุทธเจ้า วันนี้อาจารย์เก็บกฎหรือเปล่าวะโอ้ยกูก็สอนแบบนี้ของกูมาตลอดเวลามึงจะมาหาว่ากูเก็บกฎกูก็ด่าเป็นประจำทุกวันวันไหนกูไม่ดา่าสิกูเก็บกฎวันไหนกูด่าเนี่ยปกติ ผมผมบอกป้าเรื่องไหว้รถมาสิบปีป้าไม่ฟังป้าฟังอาจารย์ปีเลิกไหว้รถเลยเออมึงไม่ให้เหตุผลเขาไงมึงไม่ใช่บอกให้เขาเลิกอย่างเดียวแต่มึงไม่ให้เหตุผลเขาแล้วเขาจะเข้าใจได้ยังไงเวลามึงแนะนำออกกล่าวอะไรใครมึงต้องให้เหตุผลเขาด้วยสิ